คุณรู้ไหมครับว่ายิ่งเราเคารพนับถือตัวเองมากเท่าไหร่ เช่น ฉันรู้สึกว่าฉันเป็นคนเก่ง ฉันมีศักยภาพ เวลาที่คุณเจอปัญหาอะไรก็ตามมาทดสอบ คุณจะเชื่อใจตัวเองครับ ไม่ใช่ว่าสั่นคลอน ถ้าคุณมีความนับถือตัวเองมากขึ้น คุณจะรู้เลยว่าบททดสอบที่เรียกว่าปัญหาที่มันเข้ามา มันเพียงแค่ปัญหาชั่วคราวเท่านั้น หลังจากนั้นคุณก็จะสามารถผ่านมันได้ เพราะคุณเชื่อใจตัวเอง คุณจะเชื่อมั่นในศักยภาพ ยิ่งคุณชอบตัวเองมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งไม่ใส่ใจการยอมรับหรือไม่ยอมรับจากคนอื่นมากเท่านั้น คุณจะไม่แคร์เลยว่าโลกจะตัดสินคุณอย่างไร แต่คุณรู้ว่าคุณเป็นใคร คุณจะทำอะไร และคุณจะทำอย่างที่คุณทำและความชอบของตัวเองเท่านั้น และหนทางที่เร็วที่สุดครับ ที่จะก่อสร้างความนับถือตัวเอง และความเชื่อมั่นของคุณให้ใหญ่โตแข็งแกร่งขึ้นมาได้ และลดความกลัวที่มันกำลังฉุดรั้งคุณในตอนนี้ หรือตลอดทั้งชีวิต ก็คือฝึกพูดซ้ำๆอย่างต่อเนื่องตลอดเวลาว่า ฉันชอบตัวเอง ฉันเคารพตัวเอง ฉันศรัทธาในตัวเอง ฉันเป็นคนเก่ง อะไรก็ตามที่เป็นคำเชิงบวก ให้คุณสร้างมันขึ้นมา ถ้าคุณเนี่ยอยากจะหุ่นดี คุณก็พูดไปเลยว่า ฉันหุ่นดีและดูดีมีเสน่ห์มากๆ อะไรก็ตามที่คุณอยากได้ในเชิงบวก ให้พูดมาซ้ำๆย้ำๆ เมื่อใดก็ตามนะครับที่คุณรู้สึกว่าสงสัยในตัวเอง ไม่สบายใจกำลังเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น คุณไม่สบายใจอะไรก็ตาม ให้คุณเริ่มพูดซ้ำๆกับตัวเองในคำที่เป็นเชิงบวกนะครับ ฉันชอบตัวเอง ฉันชอบตัวเอง ฉันเคารพตัวเอง ฉันเคารพตัวเอง พูดจนกว่าคุณจะรู้สึกดีขึ้นและมั่นใจมากขึ้นครับ นิสัยอย่างหนึ่งที่คุณควรจะฝึกขึ้นมาคือ นิสัยในการสร้างความเคารพนับถือตัวเอง ชื่นชมตัวเอง เชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง เชื่อมั่นว่าตัวเองสามารถใหญ่โต ร่ำรวยขึ้นสำเร็จมากขึ้น ควรทำอย่างนี้ทุกวันครับ ยิ่งคุณป้อนจิตใจของคุณด้วยคำพูดดีๆ หรือว่าจินตนาการดีๆ บวกกับอารมณ์ความรู้สึกที่เป็นบวก คุณจะกลายเป็นคนที่ไม่มีอะไรมาหยุดยั้งได้ คุณจะเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมากขึ้น มองโลกในแง่ดีมากขึ้น ไม่กลัวสิ่งใดๆยิ่งคุณชอบตัวเองมากเท่าไหร่ คุณจะรู้สึกกลัวสิ่งต่างๆน้อยลง ไม่ว่าจะเป็นการปฏิเสธ ความล้มเหลว กลัวไม่เป็นที่รัก กลัวไม่เป็นคนสำคัญ ยิ่งคุณชอบตัวเองมากเท่าไหร่ ต่อให้วันนี้คุณเจออุปสรรค คุณจะมองว่ามันคืออุปสรรคระยะสั้นเท่านั้น หลังจากนั้นคุณจะโชคดีตลอดไป คุณจะเริ่มมองเห็นโอกาสมากขึ้น คุณจะยิ่งมีความกล้า มีความยืดหยุ่น ยิ่งคุณชอบตัวเองมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งมุ่งมั่นพยายามไปจนกระทั่งคุณสำเร็จมากขึ้นเพียงนั้น ความเคารพนับถือตัวเองคือทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นยาแก้ความกลัวที่ดีที่สุด และก็ยังมีกฎแห่งจิตใจที่คุณใช้เป็นยาแก้ความกลัวได้อีกนะครับกฎข้อแรกก็คือกฎแห่งนิสัยครับกฎนี้ก็คือไม่ว่าสิ่งใดก็ตามที่คุณทำซ้ำในที่สุดจะกลายเป็นนิสัยใหม่ของคุณพูดอย่างง่ายที่สุดก็คือคุณสามารถพัฒนานิสัยใดๆก็ได้ทางความคิดถ้าคุณทำซ้ำให้มันมากพอและยาวนานพอการที่คุณเนี่ยขี้กลัวหรือว่าไม่กล้าขี้อายหรือว่ากลัวความจนกลัวความล้มเหลวมันก็เป็นนิสัยที่คุณเนี่ยเป็นตั้งแต่เด็กโดยไม่รู้ตัวจนสะสมมาจนเป็นวัยรุ่นจนเป็นวัยกลางคนหรือว่าตอนนี้ครับมันสะสมมานานแล้วเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากมีนิสัยลงมือทำนิสัยร่ำรวยนิสัยเศรษฐีคุณก็เริ่มฝึกนิสัยที่ทำซ้ำในเชิงบวกแบบเศรษฐีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ กฎข้อที่2ครับคือกฎแห่งอารมณ์กฎนี้ก็คือการกระทำทุกอย่างที่คุณทำจะถูกกระตุ้นด้วยอารมณ์ทั้งลบและก็บวกคุณจะเลือกอะไรครับคุณสามารถคิดถึงเรื่องอะไรก็ตามในแบบที่เหมือนกับกองไฟก็ได้คือร้อนตลอดเวลาและเมื่อคิดมันก็เผาไหม้จิตใจคุณไปเรื่อยๆหรือคุณจะคิดให้มันเหมือนกับหิมะมีความเย็นหรือคุณจะคิดในแบบที่เป็นน้ำอุณหภูมิห้องคืออยู่ในแบบที่พอดีอะไรครับที่เป็นความคิดของคุณในตอนนี้ สิ่งต่างๆที่คุณคิดถึงมันตลอดเวลาถ้าคุณคิดถึงสิ่งที่คุณต้องการและวิธีการที่จะได้มันมาเกือบตลอดเวลาความสามารถทางความคิดของคุณก็จะยิ่งรวมตัวกันได้มากขึ้นไปยังเป้าหมายที่คุณตั้งเอาไว้ และเนื่องจากปริมาณของเวลาในการคิดของคุณมีจำนวนจำกัดดังนั้นเมื่อคุณใช้วินัยกับตัวเองให้คิดแต่เพียงสิ่งที่คุณต้องการแล้วคุณก็จะหยุดใส่ฟืนไฟของอารมณ์ที่เป็นลบเข้าไปในกองไฟ ด้วยเหตุผลอันนี้คุณจะเริ่มกำจัดความกลัวได้ความสงสัยในตัวเองได้การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นได้ กฎสำคัญข้อต่อมาครับจงสนใจอยู่แต่สิ่งที่คุณต้องการให้เกิดขึ้นเท่านั้นหลายคนเนี่ยจมอยู่กับความกลัวมากจนเกินไปจนให้น้ำหนักกับความกลัวมีปริมาณที่เยอะมากๆในสมองและจิตใจของคุณเพราะฉะนั้นจงฝึกนิสัยคุณตั้งแต่วันนี้ จงฝึกโฟกัสสนใจในสิ่งที่คุณต้องการตื่นเช้ามาถามตัวเองเลยว่าฉันอยากได้อะไรฉันต้องการอะไรฉันอยากจะมีอะไรฉันอยากจะเป็นอะไร ลองคิดแบบนี้นะครับโดยไม่ผสมความสงสัยความกลัวเข้าไปทำอย่างนี้สัก7วันโอเคพอ7วันครบละก็ชื่นชมตัวเองขอบคุณตัวเองให้รางวัลตัวเองจากนั้นก็ทำไปต่อครับอีก7วันอีก7วันอีก7วันทำเซตละ7วันนะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆชีวิตคุณเนี่ยจะเริ่มที่จะสร้างโปรแกรมในเชิงบวก